ยังไงครับตลาดยังไงครับวันนี้มาแดงอีกแล้วครับ
ครับ
แดงนี่ยังไม่เท่าไหร่เพราะเมื่อกี้นั่งดูเนี่ยมันแดงในยุโรป
อ่า
ครับ
แล้วก็แดงใน
ครับ
อเมริกาแต่ในอเมริกาแดงเนี่ยแดงอยู่ประมาณ78จุด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดเนี่ย ก็เล่นโลอะฮะแต่ยังไม่
ครับ
อืม
สามารถอย่างที่กลับเรียนฮะ ดูจากกราฟดูจากเทคนิคเนี่ย ถ้ายังไม่สามารถผ่านระดับ 1,600 ขึ้นไปได้เนี่ย ตลาดจะเล่นวงแคบเล่นข้างล่าง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จากข่าวต่างๆที่เข้ามากระทบ นะข่าว จริงๆแล้วตั้งแต่วันศุกร์แล้ว ตลาดใช้ข่าวเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคม
ครับ
ขึ้นหนัก
ครับ
75% จริงแล้วถ้าเล่นตัวนี้เนี่ยนะฮะหุ้นที่ทำเกี่ยวข้องกับตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะน่าจะมีแนวโน้มค่อนข้างดี
อืม
อืม
ผมฝากไว้แล้วกันในกลุ่มแบงค์ที่อ่อนตัวลงมาเนี่ยผมคิดว่าน่าเล่น rebound หรือหุ้นในกลุ่มของอะไรนะ
ครับ
ประกันที่คุณ TLI เนี่ยใช่ไหม
ครับ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
หุ้นเด่นของรายการเนี่ยนะลงมาค่อนข้างลึกแล้วนะ
อืม
น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
ไทยประกันนะไทยประกัน
ครับผม
นะไทยประกันก็ลงมาค่อนข้างลึกแล้วผมว่าราคามันคงลงต่ำกว่านี้ไม่ได้มากแล้ว
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือในสิ่งที่ การต่อสู้กันคือเอาเข้าจริงๆก่อนเรื่องที่เกิดขึ้นนะครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณไบเดน กำลังต่อต้านกับตัวเทคโนโลยีที่จะออกจากสหรัฐอเมริกา นะพวกชิปต่างๆเพราะนั้นอุตสาหกรรมในแง่ของตัวชิปจะโดนผลกระทบนะฮะแล้วก็กระทบไปใน
อืม
หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาที่ลงหนักเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนในเรื่องของการขึ้น อัตรา ค่าลดกำลังการผลิตแล้วราคาค่าน้ำมันขึ้นเนี่ยคุณไบเดนเนี่ยโดน เนื่องจากคุณไบเดนเนี่ยต้องการให้ราคาน้ำมันไม่ขึ้น นะฮะแต่พอกลุ่มโอเปกพลัสขึ้นมาเนี่ยคุณไบเดนก็มีวิธีการอันหนึ่งก็คือไปเอาน้ำมันดิบออกมานะครับมา ทำการส่งเข้าสู่ในระบบตลาด
อืม
ทำให้ราคาน้ำมันเป็นลักษณะอ่อนตัว อย่างไรก็ตาม ตัวผมอ่านงานของโกลด์แมนแซกอ่านของตัวบูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าราคาน้ำมันจะอยู่ที่ระดับราคา110เหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาฮะ งานราคานี้อยู่ในไตรมาส 4นั่นหมายถึงว่าเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาคงจะได้เห็นบทบาทตัวนี้มากขึ้น
อืมอืม
นะครับ
อืมครับ
โอเคครับอันนั้นคือภาพใหญ่ทั้งหมดเพราะนั้นผมคิดว่าตลาดแกว่งถามว่าจะลงมากกว่านี้ไหม ผมไม่คิดว่าตลาดจะลงไปเล่นที่ 1,500 นะ
อืม
อืม
ผมคิดว่าตลาดจะลงเล่นที่ระดับมากที่สุดเนี่ย 1,550 แล้วเล่น rebound
ครับ
แต่เล่น rebound สู้กับว่าจะผ่าน 1,600 ได้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าถ้าเดือนตุลาไม่สามารถขึ้นไปได้เดี๋ยวพฤศจิกาจะโดนหนักอีกเอาละ
อืม
อืม
ตัวหุ้นบ้าง
อ่านะครับเดี๋ยว
อ่า
อ้าวสัญญาณมีปัญหานิดหนึ่งนะ
สัญญาณ
พี่เซกลับมาหรือยังครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวยังไงให้ทีมงานลองเช็คดูกำลังไคลแม็กเลย
ค่ะ
พี่เชษให้แนวรับไว้ว่าตลาดน่าจะลงมาเล่นไม่เกิน
ก็ หนึ่ง
ASL มองจะอยู่ระดับ
50
1,550
3 บาท 10 สตางค์
อ๋อมาละ
อ๋อมาแล้วค่ะ
ครับ
เป็นหุ้นเน้นเล่นนะฮะในตัว AAV นะฮะ3
ครับ
บาท 10 สตางค์ในตัว AAV นะตัวที่ 2 นั้น
AAV
อยากทางงาน research เนี่ยอยากได้การ
3 บาท 10
rebound ของตัวติดล้อ
ครับ
นะฮะเพราะว่าติดล้อลงมา25
ครับ
บาท
ครับ
นะ25 บาทน่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ได้ส่วนตัวสุดท้ายเลยมีอยู่2ตัวเป็นตัวสุดท้ายแล้วกัน2ตัวนี้มีตัวแรกเป็นตัว BYD
BYD
เป็นลักษณะเล่นเก็งกำไรขึ้นไปนะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วตัวสุดท้ายนั้น หุ้นเดินเรือค่า BDI ปรับในทิศทางค่อนข้างดีอยู่นะครับเพราะนั้น
ครับ
TTA เนี่ยแม้ว่าจะแกว่งตัวก็ตามแต่ราคาเป้าหมาย9 บาทนะฮะราคาเป้าหมายยังคงเป็น9
อ่า
บาทอยู่นะครับเพราะนั้นให้ซื้อที่ TTA เนี่ยที่ระดับซื้อเนี่ย7.50 บาท
ครับ
นะระดับขายเนี่ย9
ครับ
บาทนะครับเป็นหุ้น 4ตัวสำหรับวันนี้ถามว่า
อืม
ก็ ราคาหุ้นลงมาเยอะแล้วฮะ ผมนั่งดูใน SET 50เมื่อคืนนี้ดูใน SET 50หุ้นทุกตัวเกือบทุกตัวตัวใหญ่เกือบทุกตัวลงมาเล่นที่ slow sto ระดับ 789 แล้ว
ครับ
อืมครับ
นั่นหมายถึงว่ามันพร้อมที่จะ rebound ได้นะมันพร้อมที่จะ
อืมอืม
rebound ได้ทั้งหมดแหละนะก็ยังคงยังเชื่อในกลุ่มของการท่องเที่ยวอยู่นะฮะ
ครับ
AOT ยังไม่ลงต่ำกว่านี้นะครับ AV ยังสู้ได้อยู่มิ้น
อ่า
ถึงลงมาลึกๆเนี่ยผมว่า ก็น่าจะ rebound ได้เล่นลักษณะ rebound ครับนะครับก็ลองดูครับ
ครับ ครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งทุ่มน้ำหนักมากนักนะครับอย่าเพิ่งทุ่มน้ำหนักมากนัก
ครับ
ดูข่าวขณะนี้ที่เราออกอากาศเนี่ย นะครับ ในแง่ของตัวตลาด future ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัว US ก็ลงมา 67 จุดนะครับ S&P ก็ลง
ครับ
เป็นบวกได้ละ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรตลาดยุโรปเปิดมารอบเช้ารอบบ่ายนี้ก็ยุโรปเปิดมาก็เป็นในทิศทางแกว่ง DAX นั้นบวกแต่บวกน้อยบวกแค่ 12 จุดเพราะฉะนั้นตลาดจะไปไหนไม่ค่อยได้
ครับ
ครับ
นะครับก็ระมัดระวังก่อนนะครับ
ครับเพราะฉะ
อืม
ตลาดจะดีมากๆต้องผ่าน
อ่ะ
1,600 ถ้ายังไม่สามารถผ่าน
อืม
1,600 ได้ต้องเล่นเป็นกรอบเป็นรอบไปฮะอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักมากนะครับผม
ครับ
แสดงว่า3วันนี้คือซื้อถือสั้นไว้ก่อนถูกไหมฮะ
สั้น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 อย่างเดียวไม่พอนะฮะต้อง สั้นในแง่ของต้องไม่เพิ่มน้ำหนักด้วย
อ
อ๋
อ
นะสั้นแล้ว
ืม
ืม
อ
ก็ไม่เพิ่มน้ำหนักมากด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะ
ครับ
พอเราเทรด3วันเสร็จแล้วเหลือที่เหลือเนี่ยผมว่า วันพุธเนี่ยตลาดจะ โซซัสโซเซมากนะ
ครับ
อ่า
เพราะว่ามันจะหยุดหลายวันแล้วตลาดจะถ้าเอาเข้าจริงวันที่17เปิดตลาดมาค่อยมาดูตลาดกันอีกทีจะสบายใจกว่า
ครับ
อืม
นะอันตลาดนั้นจะยาวหน่อยนะครับจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนภายใน1อาทิตย์นี้จริงแล้วข่าวในต่างประเทศเนี่ยเป็นข่าวตัวเดียวเท่านั้นเองข่าวว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงแค่นั้น
ครับ อ่า
ครับ
นะแต่ตลาดมันยังไม่ฟื้นเท่านั้นเองนะครับก็ลองดูครับ
อืม
ครับพี่สุเชษฐ์มีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งครับ
นะครับโอเคครับ ครับครับมา
ถามนิดนึงฮะล่าสุดทางสมาคมท่องเที่ยวเขาปรับเป้านักท่องเที่ยวคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเป็น12ล้านคนในปีนี้
เรื่อง ดีมาก
อืม
ดีมากท่องเที่ยวเนี่ยจริง
ตัวไหนน่าสนใจครับ
ก็อย่างที่กราบเรียนฮะ หุ้นท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินก็ AAV ดูเด่น
อืม
ครับ
นะดูเด่น AAV ถ้าโรงแรมเนี่ยตัวเซ็นทรัลเด่นเด่นมากกว่าตัวมิ้นท์นี่ยังโดนอะไรไม่รู้ล่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว
อ่า
EA มันใกล้ๆเต็มละ
ครับ
เซ็นเทลเด่นในแง่ของเซ็นเทลเนี่ยมันผูกไปกับตัว
ครับ
CPN อีกตัวหนึ่งที่เด่น
ครับ
นะในท่องเที่ยวนะ
ครับ
อืม
AAV AOT นะแล้วก็ CPN
ครับ
C Centel นะดูจับหุ้นพวกนี้เนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะ
อืม
ไม่ ยกเว้นตัวที่จริงแล้วผม เรียนตามตรงนะฮะใจรักตัวไม่ได้ชอบมิ้นนะฮะแต่ใจรักมิ้นเพราะมิ้นลงมาเยอะ
ครับ อ
อ่า
ถ้าเล่น rebound ในมิ้นเนี่ยเล่นได้มากเซนเทลจะขึ้นไปก็ขึ้นไปได้สักประมาณ
ื มครับ
ไม่ได้มากเท่าไหร่ 70อะ
อืม
<laughs> ครับ
มากนะอยู่แค่ตรงนั้นเองนะครับแต่ก็อย่างที่กราบเรียนฮะตอนนี้ใช้ข่าวเดียวกันทั้งหมดนะในบ้านเรานี่นะเพราะยุโรปกำลังจะย้ายฐานมา
ครับ
อะไรฮะมาท่องเที่ยวในบ้านเรามาคือเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ฮะเขาอยู่ที่นู่นเนี่ยค่าไฟแพง
อ่า
ครับ
ค่าไฟแพงค่าพลังงานแพงเขาย้ายตัวเองมา3
ครับ
เดือนมาอยู่บ้านเรา
ง่ายกว่า
นะแล้วค่าเงินเขาแพงกว่าเรานะ
ครับ
อืม
มันก็จะดีขึ้นครับผมโอเคครับ
อืมโอเค
ครับ
นะครับ
ครับ